กระทรวงพาณิชย์เองก็มั่นใจนะครับว่ายอดการส่งออกรวมปีนี้น่าจะทำได้ตามเป้านะครับ
อืม
8 ล้านตัน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเลยนะครับเราก็ได้รับอานิสงส์ด้วยหลังจากที่อินเดียเนี่ยเขามีการระงับการส่งออกนะครับทำให้มีออเดอร์ความต้องการข้าวไทยมากยิ่งขึ้น เรื่องนี้ครับทางอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศคุณรณรงค์ภูมิพิพัฒน์นะครับก็สรุปภาพรวมนะครับยอดการส่งออกข้าวช่วง 7 เดือนแรกที่ผ่านมามีปริมาณการส่งออกรวมกันนะครับ 4,640,000 ตัน ปรับตัวเพิ่มขึ้น 13.45% ก็คิดเป็นมูลค่านะครับ 2,568 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเพิ่มขึ้นเนี่ย 20.13% ส่วนถ้าตีกลับมาเป็นเงินบาทนะครับอยู่ที่ 87,417 ล้านบาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น 13.45% คือไปดูข้อมูลกันนะครับพบว่ายอดการส่งออกนะครับจนถึงวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา เราสามารถที่จะส่งออกข้าวไปได้แล้วรวมกันทั้งหมดนะครับ 5,290,000 ตัน ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มั่นใจนะครับว่าการส่งออกข้าวรวมปีนี้น่าจะทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อยู่ที่ 8 ล้านตัน ขณะเดียวกันนะครับทางกรมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการจัดคณะผู้แทนทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับเดินทางไปกระชับความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องของสถานการณ์ตลาดข้าว
ค่ะ
รวมไปถึงการแสวงหาโอกาสในการขยายตลาดข้าวไทยด้วยประเทศเป้าหมายนะมีทั้งฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ญี่ปุ่นซึ่งทางกรมเองเขาก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าประเทศคู่ค้าแม้ว่าอินเดียเนี่ยจะห้ามการส่งออกข้าวแต่ก็ยังสามารถที่จะซื้อข้าวจากประเทศไทยได้ทำให้เราก็มีออเดอร์นะครับจากชาติต่างๆเนี่ยเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วยส่วนเรื่องของผลกระทบนะครับจากปรากฏการณ์เอลนิโยแม้ว่าจะมีผลกระทบต่อการผลิตข้าวแต่ก็ถือว่าผลกระทบเนี่ยไม่มาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ยังไม่น่ากังวลนะครับแต่ปีหน้าจะน่ากังวลมากกว่าปีนี้นะครับยังคงต้องติดตามนะครับว่าอย่างที่คุณโอปอบอกว่ามันอาจจะลากยาวไปจนถึงปีหน้านะครับซึ่งหากมันแห้งแล้งยาวนานแบบนี้นะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูกข้าว
อืม ค่ะ
ในการผลิตในปีหน้านั่นเองนะครับก็ยังคงต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งกันต่อไปครับ